ก็ ก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีผู้จัดการทีม สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆนะครับ วันนี้จะมานะครับจะมา จับฉลากนะครับ แบ่งสาย นะครับ ฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ อายุไม่เกินสิบปีนะครับ หรือว่า ยู สิบ นะครับ ซึ่งเราจะจัดกันขึ้นในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะครับ ที่สนามบีน่าสปอร์ตนะครับ จะแบ่งเป็นสองสายนะครับ A แล้วก็ B นะครับ อ่าคัดอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองเข้าไปในรอบรองชนะเลิศนะครับนะผมก็จะวาง วางชื่อทีมนะครับ ดังนี้นะครับนะฮะนี่ฮะมาแล้วครับนะครับ ก็จะสลับจับสาย เอ บี นะครับนะครับ เอ บี นะครับ เป็นการสุ่มนะฮะ วงล้อนะครับนะครับ มีชมรมกีฬาบ้านเป้า สามขาอะคาเดมี่ สุทธิสารอะคาเดมี่ สวรรค์ยูไนเต็ด ห้วยตะเปอะ เอฟ ซี แล้วก็สร้างเมก เอฟ ซี โรงเรียนสมเด็จพระศรีว่านใหญ่นะครับ แล้วก็ทีม กีฬาบ้านท่าควายนครพนมนะครับ ไปเริ่มนะฮะกันที่ สาย A ทีมแรกก่อนนะครับ หมุนฮะ สุ่มกันไปนะฮะ สุ่มกันไปนะครับ สาย A ทีมแรก ห้วยตะเปอะนะครับ ห้วยตะเปอะนะครับ ห้วยตะเปอะ เอฟ ซี นะครับนะ ห้วยตะเปอะ เอฟ ซี สาย A นะครับ ทีมแรก ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น สาย B ทีมแรกครับ สาย B ทีมแรกนะฮะ สาย B ทีมแรกเป็นสวรรค์นะครับยูไนเต็ดนะครับ สวรรค์ ยูไนเต็ดนะครับ อ่า สาย A นะครับ ทีมที่สองครับ สาย A ทีมที่สองนะครับ สามขา อะ คาเดมี่นะครับนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นสาย C ไอ้สาย B นะฮะสาย B สาย B ทีมที่สองครับ สาย B ทีมที่สองนะครับ เป็นสร้างเม็กนะครับ สร้างเม็ก เอฟ ซี นะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นสาย A ทีมที่สามครับ สาย A ทีมที่สามนะครับอืมจะเป็นใครนะครับ ชมรมกีฬาบ้านท่าควายนะครับทีมกีฬานะครับกีฬา บ้าน ท่าควายนะครับโอเค แล้วก็เป็นสาย B สาย B ทีมที่สามครับสาย B ทีมที่สามจะเป็นใครนะครับ สาย B ทีมที่สาม สุทธิสารอะคาเดมี่นะครับสุทธิสารอะคาเดมี่ สุทธิสารนะครับอะคาเดมี่ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสาย A ทีมที่สี่ครับ มาลุ้นกันครับ สาย A ทีมที่สี่เป็น ชมรม กีฬาบ้านเป้าครับชมรมกีฬา บ้านเป้าครับ นะครับ แล้วก็ทีมสุดท้ายนะครับอยู่สาย B นะครับโรงเรียนสมเด็จพระศรีฮะโรงเรียนสมเด็จพระศรีนะครับก็นะครับจะทำการนะครับแข่งขัน ภายในสายตัวเองก่อนนะครับหาที่หนึ่งและก็สองนะครับไปไขว้กันนะครับในรอบสี่ทีมนะครับนะครับหาหนึ่ง สองในแต่ละสายนะครับนะครับอ่ะตามนี้นะครับหมุนไปแล้วเรียบร้อยนะครับนะครับก็ สาย A นะครับก็มีห้วยตะเปอะนะครับผมสามขาอะคาเดมี่ กีฬาบ้านท่าควายนะครับนะชมรมกีฬาบ้านเป้านะครับส่วนสาย B นะครับประกอบด้วยสวรรค์ยูไนเต็ดนะครับ สุทธิสารนะครับ โรงเรียนสมเด็จพระศรีนะครับและก็อีกหนึ่งทีมเป็น <laughs> ทำไมผมลืมอ่ะเออนะอีกหนึ่งทีมนะครับ สุทธิสารนะครับนะโอเคอ่ะ